พี่น้อง เอ้ยทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เนาะ มื้อนี้บ่าวน้อย บังเอิญเนาะพ่อนี่แหละ อ่านเน็ตไอรอเน็ตไอรอยูเว้ย เอ้ยเห็นข่อยแหละ เดี๋ยวจะไปทักทายไปเนาะพี่น้อง
คือกันบ้านบ้านจะอยู่ไสมัน
นี่ นี
ตั้งลางพุ่นบ่
่ อะไรจะจะได้จังจัก
แปะบัดโคกขี้ดีพุ่นบ่
จะจะได้จังจักหวานตั้งหลางข่อยเออ
ก็จะจักหั่นแหล้ว
สบายดีก่อน
อืมสสบายดี
นุบนุบน้ำนุบน้ำสบายดีพี่น้อง <laughs> จะสิย่างไว้ใส่ข่อยบ่เห็นจะดน
ไปสิย่างเมื่อทางแบงเขาว่าน้าแก้วสิไปนอนอยู่บ่
โอ้จะนอนอยู่พุ่นบ่ขมือ
ไปนอนไปนอนอยู่วัดมันกะโลกหั่นเด้
พอดีบ่าวน้อยอันนั้นข่อยมาแต่ปากเซ่มื้อนี้ข่อยมาแต่เอาของเห็นบ่
เอามาเฮ้ยขอขอเงินใบเศร้าแน่
เดี๋ยวจะจื้อข่อยอยู่บ่จื้อหน้าข่อยอยู่บ่
เออจื้อจื้อเจ้าอยู่หรอ
ข่อยข่อยชื่อจะแล้ว
บ่บ่จักคือกัน
<laughs> เจ้าซื้อจะได้เอาเจ้า
มาแกก
เอาโด จะได้เงินไว้ยังก็
เวลาของของข่อยอะไรเงินใบเศร้า
อืมเจ้าคือว่าเออ คือว่าใส่อันนั้นเสือใส่ส่งดีๆ
บ่บ่ได้ใส่บ่มีเสื้อ
โอ้มีเสือเอาสิซื้อให้บ่เอา
บ่บ่เอานะ
บ่เอา เกือบได้เอาบ่
คันได้เกิบข่อยมีอยู่
เออ
บ่ได้บ้านจะบ่ได้มีหมอลำได้เนาะอยู่เซ
โอ้บ่แม่นบ้านข่อยอยู่เซ่ข่อยอยู่ตั้งลางนะครับนี่
อยู่ตังลางบ้านนาขามพุ่นบ่แปะบ้านโคกคีรีพุ่นบ่
อืม ขอยว่าเราไปเว้าอยู่ห่มก็เป็นหยังข่อยสิ ไปเว้าอยู่ห่มมันแหลดไป
บ่ได้ว่า
ไปไปเจ้าย่างไปถ่าข่อยอยู่หลุม
แม่ แม่จักก็สิ
อิหยัง
แม่จักก็สิให้เงินข่อยอยู่บ่
เออข่อยจะให้เงินเจ้า <laughs> ตาหักเลยพี่น้องเอ้ยเป็นแบบตลกดีเด้ เราเป็นคนแบบ ละเลิกเนาะ เอ้ย เพราะว่าก็มี เอฟ ซี ทาง YouTube เนาะเพิ่นก็ว่าอยากเห็นเราเนาะ นี่
บักย่าง
เบิ่งในตี้ของเต็มอยู่
บ่
อือ เอ๊ะมาน้อยมาแต่นี่
บักย่างจะกะหลายเนาะจะซื้อมาแต่เซ
โอ้ข่อยซื้อมาแต่นี่กินบ่
บ่ไม่มี
ใช่จะมีอยู่เลย
ในท้องข่อยเดียวนี่เด้
บ่โอ้ใช้ข่อยเบิ่งเนี่ยกวดเบิ่งธงเจ้ามันมีอีหยังเนี่ยวะฮะ
บักย่างนี่เด้
จะจะถืออีหยังใส่ธงเจ้าโอ้
บักม่วง
มีแต่เขาจะเอาให้บ่
เออ
คันข่อยให้เงินเจ้านี่จะสิย่างไปเลยบ่นี่
เราก็สิให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อเอามาขอไปสร้างแน่
เออ จะเจอข่อยก่อนข่อยซื้อน้อยเด้อ
เออซื้อซื้อหน่อยบ่
เออข่อยต้องการจะมาเป็นนางเอกช่องข่อยสิได้อยู่บ่
บ่
บ่ได้ข่อยอยากถ่ายคลิปนำเจ้าหั่นนะ
ก็นัดทายโดดนะ
ก็มีคนมาถ่ายคลิปเจ้าหลายอยู่บ่
มีหยังบ้านจะบ่ได้มีลำเดืองงัดบ่
โอ้จะอยากเต้นน้ำเดืองบ่
มันของของข่อยอยากเบิ่งแต่หมอลำเดืองมันก็โลกมาว่ามันบ่ลำมันก็โลกมาเขาจะสิจ้างเอาหมอลำเดืองเขาจะบ่จ้างลำเดืองซะมันแพงนะมันก็โลก
อืมไผได้มาแต่ไสสิเงิน ตัวนี้
เขาเจ้าให้คนนี้นะ
โอ้ใช้ว่ามักแต่ใบซาวไว้เขาคือให้แต่ใบหาปะ
ไม่หาหั่นนะ
ใช่ก่อนเออจะเอาไปกินอยู่ไสซั่นนี่นี่นี่ข้าวนี่
มันนะคนใส่ไปกินอยู่ทางแบงเขาว่านาแก้วหั่นเด้
อืม
มาขอในใบเศร้า
อยากได้แต่เงินเนาะ
เอออะไรเต็งเงินนะเฮ้ย
จะ ขอสิพาจะไปกินกะแลมจะสิกินอยู่บ่เคยกินอยู่บ่
อยู่ไสกะแลมอยู่ไส
อยู่อยู่อยู่ เอ้า
อยู่ไสกะแลมอยู่ไส
<laughs> มันขาวอยู่ฮะ
กะแลมอยู่ไส
กินเป็นอยู่บ่กะแลมฮะ
กะเป็นเด้อเฮ้ย
โอ้จะอยากอยู่บ่ข้อยสิไปซื้อให้
อืมไปที่ปะ
ฮะ
ไปที่
จะสิไปจั่งใดขี่ขี่รถกับข้อยนี่บ่
อืม มันว่าไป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 กินไปกินอยู่ทางแบงสะพายพุ่นบ่
โอ้มันไกลโพดนี่อยู่อยู่หลักสามหกนี่เออ
ไปที่ไป
จะบ่ย้านโควิดบ่จะคือบ่ใส่แมส
บ่ผมบ่ได้ใส่
นี่แมสข้อยก็มีเอาบ่
เอามาหน้ากูกินในนางลำอ้อยหัน
เออ เอฟ ซี แล้วบ่ดิ
นางนะกูอยากกับอ้อยแล้วก็หาว่ากู
อ่า ขอเก่งแท้แล้ววะ
เพศเพศนะบ่ได้นะ บ่นางเพศนะบ่
เออสาเขาเจ้าก็ใจดีเนาะ
เพศไปได้เพศไปเฮิงดัง
โอ้ได้ได้น้ำอ้อยบ่
เนาะ เออน้ำอ้อย
เจ้าก็สิมาถ่ายเอาแล้วบ่นี่ มาถ่ายเอาเลย
เออ
ให้ใบชาน้ำไหนเราจังให้ถ่าย
น้าหายไปซะ
<laughs> โอ้กินกิน โตพี่น้อง อ๋อเหรอ บุญบ่ดิ โอ้ข้างนอกเขาว่าอย่างอันนั้น
อุ่นอุ่น
พาเจ้าเขาเขาอันนั้น เขาเซเว่นเป็นอยู่บ่เขาเป็นอยู่บ่
เซเซเว่น
เออไปตากแอร์
เขาเป็นนี่ละ
<laughs> เขาเซเว่นไปตากแอร์ ไปหาช้อปปิ้งเนี่ย
เจ้า เจ้าหูจักบ่เฮ้ยผีบ้าปลาหีอยู่ทางแบงสะพายเห็นอยู่บ่ผีบ้าปลาหี
ผู้ใด
แม่ยิงหั่นเด้
โอ้ซื้อติวซื้อหยังเหรอบ่
อืมสติว
แฟนเจ้าวะฮะ
ข้าหยอกข้าหยอกมันจะบ่เด็กน้อยฮะ
บ่เคยเห็นใน TikTok เขาว่าเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเป็นแฟนเจ้าและสาวติว
อืมอ่ะนะอ่ะอ่ะเป็นเป็นยังสติวหั่นบ่
เออ
นางมึงกายมามึงเห็นอยู่บ่นางผีบ้าปลาหีนางเห็นอยู่บ่
<laughs> เออ <laughs> จะไปนอนอยู่ไสคุมื้อข้อยว่าอยากไปถ่ายคลิปเจ้า
เป็นยังนะนางทางแบงเขาบ้านนาแก้วหั่นบ่ ป้าป้ายังเนี่ยนะ
จะบ่อยาก จะบ่อยากได้หยังอยากได้แต่เงินพอเจ้า
ว่านะของของข่อยอะไรติเงินใบสาว
จะได้เงินจะเอาไปซื้ออิหยัง
เอาไปไว้ใส่นี่ฮะ
เอาไปไว้ใช้ ไว้ใช้ใช้ซื้ออิหยังวะใช้ฮะ
ซื้อข้าวเมานี่นะจะไปซื้อข้าวเมามืออื่นได้ตลาดบ้านนาหลวงมืออื่น
โอ้ ซื้อข้าวเมา
อืม
ปู้ ข้าวเมาวัดเขาน้ำทำไป
พอนะหลายเนาะข้าวเมาอยู่เสเนาะมือตอนอยู่เสหลายโพด
โอ้หลายหลายเจ้าเคยเจ้าเคยไปเซบ่
บ่ผมบ่เคยไปจักเทื่อ
<laughs>
จะพาเจ้ากับพาข่อยไปที่เส
โอ้เจ้าสิไปนำข้อยบ่
อืม
ข้อยสิพาเจ้าเมือเรือนข้อยเจ้าสิเมือบ่
เพื่อนจะอยู่ไส
อยู่พู้นตั้งหลังพู้น
บ่บ่ไปดอกแปะแปะสวรรค์เวียงจันทน์พุ่นบ่
เป็นหยัง โอ้มันบ่ฮอดพู้นดอก <laughs> แซ่บบ่น่ะผู้สาวให้นะ
แซ่บเด้อเฮ้ย
จะมักผู้สาวหรือมัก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 ผู้ชาย
ข่อยข่อยมากข่อยมากแต่ผู้ชายแล้วข่อย
จะมักแต่ผู้ชาย
อืม
ผู้สาวเนี่ยบ่มักบ่
อืม
โอ้ โอ้พอพออีกเดี๋ยวข้อยให้เงินเจ้าเด้อจักหน่อยเด้อ เจ้าต้องถ่ายเอออยู่ถ่ายคลิปกับข้อยเฮิงๆก่อนอือ เห็นบ่ โอ
เอ้ยนะฮะ
้ จัก อ้า หิวน้ำแห้งบ่
อืม
เออ
แซ่บเนาะ มามาขอเงินใบเศร้าเนี่ย
น้ำอ้อยผู้สาว จะบ่กินบ่ข้าวฮะ
บ่ข่อยบ่อยากเข้านะข่อย
มีแต่อิหยังแหน่นะหั่นธงคือ
บ่นะก็มีแต่ก็มีแต่ถุงบักม่วงกับถุงอันนั้น
ข้าวก็มีบ่
บ่นะกับกับมุกเนาะข่อยไปซื้ออยู่แถวมันซอดในมุกเออบ่ได้มุกหน่อไม้ฮะ
อ๋อจะเอาเงินนี่บ่ไปซื้อแล้วก็ใส่ถุงเจ้าฮะ
เออ
เออ นี่เด้อเราเราขอเงินเราไป ขอเงินไปแต่เราก็ใส่เป็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอามาเอามาขอขอใบเศร้านี่
โอ้เอาไปเช่า
เอาใบเศร้าเด้อเฮ้ย
ไปเช่านี่เป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ เท่าไหร่วะ โอ้ยหลายหลายบาทอยู่เด้อ มีอยู่บ่เนี่ยเดี๋ยวขอพาเบิ่ง
รถหมอลำเรื่องคือสิหลายเนาะอยู่เสหลายรถหมอลำเนาะหลายเลย
อืม
ผีบ้าปลาหีฮะ
เดี๋ยว เอาลำม่วนๆเบิ่งบ่บ่เอาคำเก่าเด้อลำม่วนๆ
คนเดฟ้าเอ้ยไปเอาถ่วมเอาถ่วมกะยาแม่มัน
เอาอีกยาวๆอีกก็ตีบาทหนึ่ง
บ่น้ำก็ต้องก็สิรับเด้อ
เออ
โอ้ยแหละน้องบ่รับ บ่รับรับม่วนได้หมอลำเรื่องรับนะ
<laughs> ยังก็มาไอนะ ฮะเอาเอายาวๆอ่ะหนึ่งพอเด้อขอสิให้เงินเจ้าเออบาทเดียวม่วนๆม่วนๆลำแล้วก็มีมือนำแบบนี้
มีหยังมีหยังจะกะสิให้เงินใบเศร้าข่อยบ่
เออ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบ่ท่วมกะยาแม่มัน
โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอด ก็จะหัวทางนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาเงินก่อน ใบสากเนาะ
เอาใบเศร้าข่อยมากเงินใบเศร้านะข่อย
เออ นี่ห่านห่านเขาเจ้าห่านจะ
บ่ข่อย
จะจะมีเงินทอนบ่เขาจะเอาเงินทอนเงินอันใบใหญ่ให้เจ้า
เออก็มีเด้อเฮ้ยเอาเอา
จะสิทอนให้ก่อนบ่นี่
อือข้อยสิทอนให้เจ้า
ขอให้ใบสากจะทอนไว้นี่บ่
เออ
<laughs>
เอามาให้ข่อยซะใบเศร้า
จะคืออยากได้แต่ใบสากวะ เฮ้ย ขอสิให้เจ้าใบดอยเด้อเจ้าใส่เป็นอยู่
มันก็ใส่ก็ก็
ตัวนี้เออใบใบยังนี่ตัวนี้
ก็ เออตัวนี้ตัวนี้เงินใบลอย
ใบลอยยัง
เออเป็นใบลอยกีบ
เบอร์
เอามามา
<laughs> ใบลอยกีบหรือใบลอย ร้อยบาทตัวนี้มันเงินไทยเลย
คนเดียวตัว มันนาเงินไทยเขาก็ใส่ได้อยู่ดอก
บ่เงินไทยก็ใส่ได้บ่นี่
เออ เออใส่ใส่ได้อยู่
แม่นบ่วะ
แม่น
เงินไทยก็สิมาใส่อยู่เท่าไหร่อย่าพลาดดิ อย่าพลาดเดี๋ยว จะรายเงินเดี๋ยวจะสิย่าง ไปเลยบ่ถ่ายคลิปโอ้
ก็ทายแล้วเฮ้ย
หมวกเด้บ่อยากได้บ่หมวกใหม่
บ่ข่อยมีหมวกเลยเด้
อ๋อ เอาตัวใหม่มันยังมันบ่งามฮะ
บ่นะข่อยใส่ตัวนี้แล้วสำบาย
โอ้สำบาย ผมเด้บ่อยากได้บ่อันใหม่
บ่ผ้าห่มข่อยก็มีพอได้ตุบอยู่
<laughs> <laughs> เอ้า <coughs> เดี๋ยวก่อนเฮ็ดจะได้ก่อนจะเอา
เมื่อ คนได้ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อให้เจ้ารับให้เจ้าด้วยเด้อ
เออ เอ้าอย่าพานี้เด้ออย่าพาย่างติแหละ
เออเออเออ อืม
หรือว่าไล่แล้วก็สิย่างเมื่ออวยพรอวยพรแบบ
บ่ท่านได้ย่าง
หลายๆนี่ติอวยพรให้ข้อยนี่ติ
อืมคนได้ คนได้ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อก็สิให้เจ้ามีเงินหลายๆเด้อให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยให้เจ้าโชคให้เจ้ามาน
อ๋อ อืม จะยังอวยพรเป็นเนาะ
อืม
<laughs> ไว้ร้อยเด้อใส่ให้มันเป็นเริ่ม
เออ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 
สามสิบปลายพันพู้นนะฮะเออ
เออเป็นเป็นอยู่หั่นนะ
ไปซื้อหยังล่ะบัดนี้
ซื้อ นี่นะซื้อข้าวเมาอยู่ตลาดปะนาลงเด้จะมันจะมันสิมีข้าวเมาหรือบ่มีเราก็จะมาขายเนาะมีเด้อเฮ้ยข้าวเมา
อืม จะอยากกินแต่ข้าวเหมา
อืมจะบ่จะบ่ได้ซื้อมาบ่จะเมื่อเสเมืองเสาร์คนเขาว่าจะซื้อข้าวเมามา
อืม จะไปนอนอยู่วัดวัดบ้านกะโหลกครับผม
นี่นะบัตรบัตรกะโลกนี่ได้ทางแบงเขาว่านาแก้วเด้อขอยไปนอนอยู่หั่นคู่มือคู่มือนะหั่นนอนอยู่ในกุฏเนี่ยปูหั่นเด้เบิ่งเถอะ
บ่ นี่ว่าผ้าห่มฮะ
อืม
ฝนตกฝนหยังมันก็บ่เปียกเจ้าติ
บ่เปียกหรอเจ้า จะเคยไปบ่บ้านน่ะผะดิ่ง
ฮะ
ผะดิ่ง
บ่นะ
ทางทางมันก็โล่งไตได้ผะดิ่งเนาะ
บ่ โอ้เจ้าย่างมาแต่บ้านใดใช่บางอย่างนี่
ข่อยย่างมาแต่คำแปงพุ่นนะ โอ้จะแล่นแล่นรถหอดเซ่ใกล้เติบเลยเนาะเซ่จะว่าสิบ่ใกล้ก็ใกล้เด้อเนาะใกล้เติบเด้อ
อ๋อ อืมไกลไกล
เพื่อเพื่อมันสิหอดใกล้แล้วสิย่างมาผะดิ่งพุ่นนะฮะ
เออ
ใกล้จะก็เห็นแน่เนาะผีบ้าปลาหีเห็นเลยเนาะ
หือข้อยเห็นแต่เจ้านี่แหละ
โอ้สติวหันสว่าปลาหีกับอีติวหั่นน่ะมันปลาหี
บ่อัดอัดผู้นั้นนั่นแฟนเจ้าบ่ผู้นั้น
เออได้บ่เด็กน้อยหยอกมันหัน
หือเด็กน้อยมักหยอกแต่เจ้านี่แหละ
บ่
เจ้าก็มักเด็กน้อยเนาะ
บัด เออบัด บัดอีติวบัดอีติวเขาบ่กล้าหยอกบ่
<laughs> เออ
แน่เขาบ่หยอกมันเนาะขยะมันตี
เนาะ
ผมผมยาวๆแต่ว่าอีติวเนาะผมผมยาวๆหั่นนะ เสาติว
เออ
มีอยากคนละอีติวหั่น
บ่
เป็นบ้าเนาะ
เป็นเจ้าเรียกบ่ได้เป็นบ้าบ่เจ้า
บ่เออได้บ่เด็กน้อยหยอกมันหั่น
บ่ท้ายเท่าเจ้า
แน่เขาบ่หยอก
แม่เนาะ
มีหยังสินสินก็บ่ได้ใส่บ่
เหอเราใส่
บ่ได้ใส่สินดอกมันปลาหี
เออเราบ่ได้ใส่ศีลคือเจ้าเนาะ
อืม โอ้ยจะพ่อจะพ่ออยู่ทางแดนสะพายนั่นบ่
เออ
แม่นแล้วเราเห็นอยู่
<laughs> ข้อยสิเมือก่อนเด้อนี่เด้อเจ้า
เออ
เอาไปซื้อหยังก็ซื้อเด้อตัวนั้นเด้อ
ซื้อซื้อข้าวเมากินนี่แล้วข่อยอยากมันบ่มีข้าวเมา
อืม เจ้าบ่ย้านคนมาลักนำเจ้าบ่เจ้าถือเงินหลายปานนี้
บ่เขาบ่รักของข่อยหรอก
เอาบ่กระเป๋าเงินนี่เอ้า
อืมบ่นะ
<laughs>
<laughs> ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไปแล้วบ่
อืม
บ๊ายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนไผตัดผมให้เจ้าเจ้าตัดเองบ่
เออตัดเออตัดตัดตัดเองข่อยนี่นะก็มีตัดหนีบแล้วซะมันสิหัวโลน
อ๋อ
ตอนเดินขอยก็ยังบ่หานแท้แต่ขอยยามขอยยามมันโลกผมเนาะตังเด้อเนาะมันเจ็บเนาะ
เออ ขอยสิพาเจ้าเข้าฮ้านฮ้านต้องเด้อเขาบ่
เซาติว เจ้าฮู้จักเจ้าฮู้จักบ่อีติว
บ่ข้อยบ่รู้จักดอกข้อยรู้จักแต่เจ้านี่แหละ
บ่
บ๊ายบายเบิ่งให้บ๊ายบายเป็นบ่ บ๊ายบาย
เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อลูกเด้อให้เจ้าโศกให้เจ้ามานเด้อ
เอ อ โอ้สาธุ เดี๋ยวหน้าข้อยสิมาถ่ายให้เจ้าอีกเด้อ
อืม
มาเป็นนางเอกช่องข้อยเด้อ
มีหยังสินก็บ่ได้นุ่งไว้ติวฮะบ่ได้นุ่งสินมันตาหี
<laughs> อย่าสิเว้าหาเลาหลาย
ขี้เดียดหีมันเนาะขี้เดียดเนาะ
ข้อยบ่จักเลา เออ
ผีบ้าละฮะ
เจ้าเจ้านี่ อันนั้นเป็นแม่หญิงเนาะเจ้าเนาะ
อืม
แม่หญิงเนาะ แต่ก็ไปตัดผมจะเป็นแม่หญิง
ตัดตัดออกนี่นะ
บ๊ายบายอีกแน่บ๊ายบาย
เออให้เจะบ่ได้ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อให้เจ้ารับให้เจ้ารวยเด้อลูกเด้อ
บ๊ายบาย เออข่อยเมื่อกันเด้อ
มามาให้ได้เฮ้ยมาอีกเนาะมื้อ
เออเจ้าจะอยู่แถวนี้บ่
มามาอีกบ่มื้อ
ทางเบิ่ง <laughs> เราก็ย่างไปจังซี่แหละพี่น้อง ย่างแต่พูนย่างก็ไปก็มาคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ยเป็น กิจจะประจำวันของเราเนาะ ต้องย่างจังซี่ <laughs> ไปพี่น้องเฮาเมื่อกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะเราเป็นคนตลก ตลกดีพี่น้อง ไปมาหน่อยเพื่อกันเด้อ วันนี้มาแต่เบียกเนาะมาแต่ปากเส โอเคพี่น้องตอนนี้บ่าวน้อยก็มาเฮือนเนาะ มาบ่าวน้อยเขาไปปากเซกับเขาไปเอาของฝากเนาะจาก เอฟ ซี ฝั่งไทย พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ่อ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจบ่าวน้อยเด้อบ่าวน้อยมาก็มาเฮ็ดเวียกเนาะอยู่เฮือนเดี๋ยวสิไปรีวิวเฮือนให้เบิ่งหน่อยหนึงเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายมากะกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อเม็นมาหลายๆพี่น้องเอ้ย ตะแก่แล้วน่าฮักหลายไปนี่ เรือเนาะไก่แล้วพี่น้องไก่สิแล้วแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องบ่าวน้อยเนาะนี่ เบิ่งดอกแกรน สวยไหม ท่านแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่สิแล้วแล้ว มีหม่องชมวิวทิวทัศน์เนาะ ทุ่งนาพอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย